เรื่องราวของครอบครัวชาวเดนมาร์กสองสามีภรรยากับลูกสาวแสนน่ารักผู้พักอาศัยอยู่ในชุมชนเมืองที่ได้วันหยุดสุดแสนจะธรรมดาเพื่อพักผ่อน จนกระทั่งหนูน้อยได้เผลอวางของรักทิ้งไว้ระหว่างเที่ยวชมเมือง เมื่อการตามหาของที่หายไปทำให้พบเข้ากับครอบครัวนิสัยดีครอบครัวหนึ่งจากชนบทชาวต่างประเทศพวกเขาเชิญชวนให้ครอบครัวในเมืองไปเยี่ยมชมชนบทที่พวกเขาอาศัยอยู่ที่รอต้อนรับผู้มาเยือนด้วยบรรยากาศอันเงียบสงบเมื่อได้เวลาของการมาถึง การแบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆกว่าที่เคยมี จึงเริ่มต้นขึ้น ขอเชิญพบกับเรื่องราวแสนอบอุ่นที่ค่อยๆร้อนขึ้นจนกลายเป็นความอึดอัดที่คาดไม่ถึงในสปอยภาพยนตร์เรื่อง Speak No Evil พักร้อน ซ่อนมรณะ เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ เริ่มต้นที่สระน้ำในบ้านพักตากอากาศแห่งหนึ่งลูอิสกับบียอนกำลังนั่งพักตากอากาศที่สระน้ำในบ้านพักเพื่อเฝ้าดูแอ็กเนสลูกสาววัยกำลังน่ารักที่เล่นน้ำในสระอย่างผ่อนคลายจู่ๆก็มีชายแปลกหน้าเข้ามาถามด้วยท่าทีมีมารยาทเพื่อขอยกเก้าอี้อาบแดดที่ว่างอยู่ไปไว้อีกฟากกับครอบครัวของเขาที่มีเก้าอี้ไม่พอให้ได้นั่งพักบียอนยิ้มอย่างใจดีก่อนจะหยิบสิ่งของและเสื้อผ้าที่วางไว้บนเก้าอี้ออกเพื่อสะดวกแก่การเคลื่อนย้ายของชายแปลกหน้า บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาจากพื้นที่ต่างๆในวันหยุดเดียวกันก่อนจะหันหน้ากระโดดเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานกับลูกๆหลังจากจบกิจกรรมริมสระกับว่ายน้ำลูอิสกำลังกำชับพี่เลี้ยงของแอ็กเนสว่าให้งดน้ำหวานสำหรับลูกสาวของเธอในคืนนี้ก่อนจะขอแยกตัวไปร่วมรับประทานอาหารเย็นกับแขกคนอื่นๆที่มารวมตัวกันพักในบ้านพักด้านล่างทั้งสองร่วมรับประทานอาหารด้วยท่าทีที่เหนื่อยหน่ายจนกระทั่งหนึ่งในกลุ่มแขกมากมายของทางบ้านพักคนหนึ่งยืนขึ้นเขาคือแพทริกชายแปลกหน้าชาวเนเธอร์แลนด์ที่เคยขอยืมเก้าอี้ที่ริมสระน้ำกำลังประกาศกล่าวคำขอโทษกับแขกคนอื่นๆที่เขาสร้างวีรกรรมด้วยการไปไล่เคาะประตูหน้าห้องเพราะลิดเหล้าหลังจากขับรถหาทางเพื่อมาพักที่นี่เมื่อคืนก่อนสร้างความแปลกใจให้กับลูอิสและบียอนที่กำลังเบื่อหน่ายรวมถึงแขกคนอื่นๆที่กำลังรับประทานอาหารรอจิบไวน์ได้รับรู้ถึงเรื่องราวของชายผู้รู้สึกผิดอย่างน่าให้อภัยทำให้บรรยากาศที่เรียบง่ายกลายเป็นมีสีสันขึ้นมาในทันทีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกันหลังจากแพทริกพูดจบทุกคนพร้อมใจกันยกแก้วไวน์ขึ้นมาชนเพื่อปิดท้ายมื้อเย็นนี้ตามด้วยละครเร่เวทีเล็กๆที่กำลังแสดงต่อหน้าบิยอนผู้อ่อนไหวกับเรื่องราวจนน้ำตาซึมระหว่างที่กำลังซาบซึ้งในบทบาทของฉากเอื้อนอันไพเราะอยู่นั้นแพทริกก็หันมาทักทายบิยอนด้วยการยกแก้วอย่างเป็นมิตรบิยอนก็แอบแปลกใจอยู่หน่อยๆก่อนจะคอยตามยกแก้วให้เป็นมารยาทระหว่างที่ดูการแสดงต่อคืนนั้นบิยอนตาสว่างเพราะคิดมากพยายามมองเพดานให้ง่วงไปเรื่อยๆก็ไม่เป็นผลเขามีอะไรในใจหลายๆอย่างที่บอกใครไม่ได้จึงย้ายตัวไปยืนดูพื้นที่ข้างนอกอย่างเรื่อยเปื่อยแวบแรกเขาหันไปเห็นร่างของแพทริกในความมืดก่อนจะหันไปทางอื่นเมื่อหันกลับมาก็พบว่าที่เดิมนั้นว่างเปล่าไม่มีใครอยู่แล้ววันต่อมาเขากับครอบครัวกำลังอ่านรูปแบบเชิญชวนเพื่อตัดสินใจมองหาร้านอาหารดีๆเพื่อประทังความหิว ระหว่างนั้นแอกเนสก็บอกกับแม่ว่าตุ๊กตาของเธอนั้นหายไปไม่รู้ว่าเผลอเอาไปวางไว้ที่ไหนสุดท้ายก็จำใจเป็นบียอนที่ต้องออกไปตามหาเพื่อลูกเขาเดินลัดเลาะไปยังพื้นที่ต่างๆที่เคยไปมาทั้งแวะสอบถามเรื่องของตุ๊กตาที่ลูกสาวอาจจะทิ้งเอาไว้ที่นี่กับคนท้องถิ่นจนในที่สุดก็หันไปเห็นที่ขอบระเบียงชมวิวของเมืองเธอลืมกระต่ายเอาไว้ตรงนี้แล้วเดินจากไปนั่นเองเมื่อได้ตุ๊กตาแล้วก็ย้อนมาหาลูอิสกับลูกสาวที่กำลังสนทนากับแพทริกและครอบครัวชาวต่างชาติฝั่งเนเธอร์แลนด์อยู่พอดีบียอนสังเกตก่อนจะทักทายว่าจำแพทริกได้ว่าคือชายคนเดียวกันกับที่เจอที่บ้านพักแน่ๆทั้งสองฝ่ายแนะนำตัวเองพร้อมกับรอยยิ้มเว้นก็แต่อาเบลที่ยืนนิ่งไม่กล้าสบตาใครและการปฏิสัมพันธ์และตอบโต้แพทริกผู้เป็นพ่อจึงชี้แจงว่าอาเบลนั้นมีปัญหาด้านการได้ยินและสนทนาสร้างความประหลาดใจให้กับลูอิสกับแอกเนสเล็กน้อยแต่ก็เข้าใจในความไม่พร้อมของอาเบลทั้งสองครอบครัวตัดสินใจเข้ามาทานอาหารในร้านอิตาเลียนร่วมกันการสนทนานั้นบ่งบอกว่าลูอิสนั้นไม่ทานเนื้อสัตว์ยกเว้นปลาเธอบอกว่าเธอเป็นมังสวิรัติด้านแพทริกก็บอกว่าเขานั้นอาศัยอยู่แถบบ้านนอกกลางภูเขารอบๆบ้านเขานั้นเต็มไปด้วยบรรยากาศของป่าที่บริสุทธิ์และเขามีอาชีพเป็นหมอคารินบอกว่าถ้าอยากเดินป่าแนะนำให้ลูอิสกับบิยอนไปพักที่บ้านของเธอและจะให้แพทริกพาทัวร์เดินป่าหากทั้งสองนั้นต้องการทำให้ลูอิสกับบิยอนนั้นรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้ทำความรู้จักกับแพทริกได้ทานข้าวร่วมโต๊ะตกเย็นที่บ้านพักตากอากาศคืนสุดท้ายทั้งสองครอบครัวก็ย้ายมานั่งใกล้กันและดื่มด้วยกันอย่างสนิทสนมหลังจากจบวันหยุดที่บ้านพักตากอากาศเป็นที่เรียบร้อยบียอนกับลูอิสและลูกสาวก็กลับมาที่คอนโดในเมืองตามเดิมบียอนสังเกตว่ามีโปสการ์ดฉบับหนึ่งถูกส่งมาหาครอบครัวเขาก่อนจะส่งลูกเข้านอนเหมือนวันเก่าๆบนเตียงเดิมตามกิจวัตรวันปกติที่ผ่านมาเมื่อแอกเนสกลับแล้วบียอนก็มาคุยกับลูอิสภรรยาเรื่องโปสการ์ดที่ได้รับเป็นภาพร่วมถ่ายภาพของครอบครัวของแพทริกกับบียอนบริเวณบ้านพักในช่วงวันหยุดนั่นเองทั้งสองอ่านข้อความเชิญชวนให้ไปเยี่ยมบ้านด้วยรอยยิ้มในความน่ารักของเพื่อนใหม่พร้อมกับถามซึ่งกันและกันว่าจะไปเยี่ยมเยือนตามคำชวนดีไหมหรือลูอิสคิดว่ายังไงกับคำชวนนี้ จากนั้นภาพได้ตัดมาที่วันแสดงบนเวทีของแอกเนสลูกสาวของทั้งสองบียอนแอบแสดงอาการเบื่อหน่ายและกังวลระหว่างนั่งชมผลงานของลูกซึ่งลูอิสนั้นไม่รู้สึกถึงความรู้สึกของสามีเลยจนกระทั่งเสียงปรบมือนั้นได้จบลงวันต่อมาที่คอนโดมิเนียมของลูอิสกับบียอนเพื่อนร่วมงานของทั้งสองได้เข้ามาเยี่ยมทั้งสองเลี้ยงอาหารพูดคุยและปรึกษากันเรื่องการตัดสินใจจะไปเที่ยวที่ชนบทที่เนเธอร์แลนด์เพราะมีครอบครัวที่น่ารักชวนไปพักที่บ้านเพื่อพักผ่อนฝั่งเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าหากถูกชวนก็น่าจะไปเพื่อไม่ให้เสียมารยาทพร้อมกับให้ข้อมูลในการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาขับรถถึงแปดชั่วโมงลูอิสนั้นชอบบรรยากาศชนบทและภูเขาเอามากๆถือวาดฝันว่าจะไปพักร้อนในที่สงบและไกลจากสังคมเมืองให้มากที่สุดเพื่อนร่วมงานรับรู้ถึงเจตนาของทั้งสองเป็นอย่างดี จึงสนับสนุนให้ไปท่องเที่ยวตามคำชวนได้เลย ทั้งสองขึ้นเรือบรรทุกรถยนต์จากเดนมาร์กท่ามกลางกระแสน้ำที่กว้างใหญ่ จนในที่สุดก็มาถึงแดนไกลจากในเมืองสู่ชนบทด้วยการหมุนของล้อ เมื่อทำการจอดเสียงเจ้าของบ้านเจ้าถิ่นชนบทก็ตะโกนออกมาทักทาย ก่อนจะพากันขนย้ายสัมภาระ และพาเยี่ยมชมบ้านเพื่อเตรียมเข้าพักตามแผนวันหยุดที่วางไว้ ก่อนเข้าพักลูอิสก็พกของฝากมาให้คาริน ภรรยาของแพทริกตามมารยาท คารินก็พาไปดูห้องนอนของทั้งสองก่อนจะพาไปห้องเด็กที่อาเบลอาศัยอยู่ แต่ให้แอกเนสนั้นนอนที่พื้น สร้างความแปลกใจให้กับสองแม่ลูกไม่น้อย แต่ก็ต้องเก็บอาการตามมารยาท ก่อนจะกัดฟันบอกมารินไปว่าแอกเนสน่าจะอยู่ได้ไม่มีปัญหาหรอก ตกดึกเด็กๆก็ต่างคนต่างมีมุมเป็นของตัวเอง ส่วนแพทริกก็ทำอาหารด้วยการอบเนื้อเพื่อต้อนรับการมาเยือนของสมาชิกใหม่ ก่อนจะหั่นส่วนที่ตัวเขาเองชอบที่สุด ยื่นให้กับลูอิส โดยไม่สนว่าเธอนั้นกินเฉพาะปลาและทานมังสวิรัติเท่านั้น ในตอนแรกลูอิสก็พยายามชี้แจงและปฏิเสธ แต่แพทริกก็ยังไม่ฟังทั้งยังคงยืนกรานจะยื่นให้ ด้วยมารยาทมาดผู้ดี ลูอิสก็ไม่ขัด กัดให้มันจบๆไป แต่บิยอนนั้นเริ่มกังวลแล้ว หลังจากจัดการกับมื้อค่ำเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองฝ่ายก็ชวนกันทำหน้าที่ปัดกวาด บิยอนจึงช่วยเอาเศษขยะไปทิ้ง ส่วนโลอิสก็ช่วยมารินล้างจานในห้องครัว มารินสังเกตเห็นว่าบิยอนไม่รู้ว่าจะเอาขยะไปทิ้งที่ไหน จึงช่วยบอกทางให้ แล้วบิยอนก็เอาขยะไปวางตามที่ทารินนั้นทำท่าชี้จุด แล้วเอาขยะไปวางเอาไว้ ระหว่างนั้นเองจู่ๆบิยอนก็เกิดสงสัยอยากเข้าไปดูตัวบ้านใกล้ๆ ผ่านกระจกใสจากด้านนอกส่องเข้าไปด้านใน แล้วอาเบลก็ปรากฏตัวขึ้นเงียบๆ จนบิยอนที่กำลังแอบสำรวจบ้านอยู่เกือบเผลอตะโกนออกมาเพราะความตกใจ อาเบลยืนจ้องหน้าเขาอย่างเงียบๆไร้เสียงสนทนา ก่อนจะอ้าปากออกมา จนบิยอนสังเกตว่าอาเบลนั้นไม่มีลิ้น แพทริกที่อยู่ชั้นบนสังเกตเห็นอาเบลเข้า จึงเรียกอาเบลให้กลับเข้าบ้าน หลังจากเก็บกวาดหลังการทานอาหารเย็นเสร็จสิ้น สองคู่สามีภรรยาก็มาคุยเล่นและนั่งแลกเปลี่ยนความคิดกัน บิยอนนั้นอดไม่ได้ที่จะสอบถามเรื่องราวของอาเบลที่ไม่มีลิ้นในช่องปาก แพทริกจึงชี้แจงว่าลูกของเขาเป็นโรคชนิดหนึ่ง ซึ่งทำให้อาเบลนั้นเข้าสังคมที่โรงเรียนไม่ได้ ทั้งยังบอกอีกว่าโรคที่อาเบลเป็นนั้นเป็นมาตั้งแต่กำเนิด ซึ่งบางคนมีลิ้นที่มีขนาดเล็กเมื่อเทียบเท่ากับนิ้วก้อย จนมีปัญหาด้านการสื่อสาร เมื่อจบการสนทนาของเหล่าพ่อแม่ ลูอิสก็พาแอกเนสในห้องเล็กๆจากที่นอนปูพื้นในห้องของอาเบล เข้ามากล่อมนอนบนเตียงตัวเองที่กว้างกว่า เพื่อเข้านอนอย่างอุ่นใจ วันต่อมาแพทริกกับมารินพาครอบครัวผู้มาเยือนเดินเล่นบนพื้นที่กว้าง ซึ่งน่าจะเป็นลานเพาะปลูกหลังช่วงเก็บเกี่ยวที่มีแต่สายลมกับพื้นเรียบๆ ระหว่างที่ทั้งสองครอบครัวกำลังสนทนากัน แอกเนสก็เดินไปบนสไลเดอร์เตรียมพร้อมที่จะไถลเลื่อนลงมา แต่มีอาเบลนั่งนิ่งขวางอยู่ แอกเนสจึงตะโกนบอกแม่ให้มาย้ายอาเบลเพื่อเปิดทาง อาเบลนั่งนิ่งไม่พูดไม่จา เอาแต่มองหน้าอยู่ที่เดิม ลูอิสเห็นว่าอาเบลเป็นลูกของเจ้าของบ้าน ก็ไม่กล้าอุ้มย้ายเด็กน้อยโดยพลการ จึงไปบอกให้กับแพทริกได้รับรู้ แพทริกที่กำลังติดพันกับการสนทนากับบิยอนอยู่ ก็ปลีกตัวเข้าไปหาอาเบลด้วยท่าทีที่ดุดัน ก่อนจะหิ้วแขนขึ้นอย่างหุนหัน เพื่อย้ายตัวอาเบลที่ขวางอยู่ให้พ้นทางจากสไลเดอร์บรรยากาศเริ่มดูเข้มงวดขึ้นมาทันทีเมื่อแพทริกเริ่มบังคับอาเบลให้ขอโทษแอ็กเนสอย่างไม่เต็มใจจนทั้งสองรู้สึกอึดอัดที่จะคุยต่อเมื่อแพทริกมาถึงเมื่อกลับถึงบ้านลูอิสจึงปรึกษากับสามีทันทีเมื่ออยู่ลำพัง ลูอิสบอกว่าเธอเริ่มไม่สบายใจกับแพทริกที่ปฏิบัติกับอาเบลแบบนั้นระหว่างที่บียอนกำลังจะถามถึงเหตุผลจากลูอิสก็ถูกมารินเข้ามาขัดจังหวะจนทั้งสองต้องหยุดการสนทนาแล้วหันไปฟังมารินแทนเธอมาแจ้งว่าคืนนี้จะพากันไปทานอาหารข้างนอกด้วยกันเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศแอกเนสดีใจที่จะได้ไปร้านอาหารกับพ่อแม่และพวกผู้ใหญ่ในคืนนี้จู่ๆก็มีชายหน้าตาคล้ายอาบังเดินมาที่ประตูหน้าบ้านมารินรีบเปิดประตูต้อนรับพร้อมกับแนะนำตัวชายคนนั้นให้กับลูอิสได้รู้จักอย่างเป็นทางการก่อนจะแจ้งว่าเขาคือมูฮาจิตพี่เลี้ยงเด็กชั่วคราวที่เธอจ้างเอาไว้เพื่อมาดูแลเด็กๆเมื่อฝั่งผู้ใหญ่ไปทานอาหารนอกบ้านนั่นก็เท่ากับว่าแอกเนสต้องอยู่บ้านกับอาเบลและพี่เลี้ยงส่วนลูอิสกับสามีเท่านั้นที่จะไปกับเธอและแพทริกสร้างความแปลกใจให้กับลูอิสที่ยืนงงด้วยความสงสัยทั้งยังปล่อยลูกเธอเอาไว้ที่บ้านกับชายแปลกหน้าแบบไม่มีบอกเธอล่วงหน้าเลยแต่มูฮาจิตก็ดูเป็นมืออาชีพในการหลอกล่อเด็กๆด้วยมายากลของเขาทำให้ลูอิสกับบิยอนค่อนข้างเบาใจหน่อยก่อนจะตัดสินใจไปทานอาหารค่ำที่ร้านอาหารย่านชนบททั้งหมดขับไปยังร้านอาหารท่ามกลางถนนที่ไม่มีไฟข้างทางสีหน้าของลูอิสที่กังวลเพราะถูกพรากจากลูกแสดงออกมาอย่างชัดเจนจนบิยอนต้องรีบปลอบโยนเมื่อมาถึงร้านอาหารแพทริกดูท่าทีจะโมโหหิวจนไม่แนะนำเมนูใดๆให้กับทั้งสองลูอิสกับบิยอนที่อ่านภาษาฝั่งเนเธอร์แลนด์ไม่ออกพยายามสอบถามว่ามีเมนูอะไรแพทริกก็บอกว่าทุกเมนูนั้นมีแต่ดีๆทั้งสิ้น ลูอิสนั้นไม่อยากทานเนื้อจึงพยายามบอกแพทริกว่าอย่าสั่งเนื้อให้กับเธอกลับถูกแพทริกแซะเรื่องความเป็นมังสวิรัติไม่ทานเนื้อแต่ทำไมทานปลาได้ลูอิสนั้นมีมารยาทมากพอที่จะเก็บอาการไม่พอใจจึงข่มความรู้สึกเอาไว้ด้วยรอยยิ้มเล็กๆก่อนจะกระดกไวน์รัวๆเพื่อปลุกความกล้าจนลืมโลกในวันนี้ไปให้จบๆบียอนก็แอบแปลกใจกับท่าทีของแพทริกในคืนนี้ตั้งแต่ที่แซะภรรยาเขาเรื่องมังสวิรัติจนถึงกับการพูดจาเรื่อยเปื่อยไร้แก่นสารแต่ด้วยมารยาททางสังคมทั้งยังอยู่ในจุดที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเราผู้มาทานอาหารจึงยกแก้วไวน์ระหว่างที่รอมื้อค่ำในที่สุดงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเช็คบิลเพื่อปิดท้ายฝั่งเจ้าของบ้านผู้ชวนมาทานอาหารหยิบบิลขึ้นมาดูแล้วยืนยิ้ม บียอนเห็นท่าทีแปลกๆของแพทริกจึงถามด้วยมารยาทว่าให้ผมช่วยจ่ายไหมกลับกลายเป็นว่าแพทริกรีบยื่นบิลให้และบอกบียอนว่าขอบคุณอย่างหน้าตาเฉยบียอนก็ยอมใจจ่ายไปเพราะไม่อยากจะคิดเยอะหลังจากทานอาหารเสร็จก็พากันขึ้นรถกลับบ้านแพทริกมีอาการเมาพร้อมกับเปิดเพลงจนดังลั่นเต็มรถลูอิสที่รักสงบจะขอร้องให้แพทริกลดเสียงลงแต่ยิ่งบอกไปกลับกลายเป็นยิ่งยุจนต้องตะโกนแข่งกันนอกจากเสียงเพลงดังน่ารำคาญแล้วการขับรถก็เลี้ยวพวงมาลัยไปมาตลอดทางท่ามกลางความมืดในคืนนั้นอีกด้วย เมื่อถึงบ้านด้วยความเป็นแม่ของลูอิส เธอรีบมุ่งตรงไปหาแอ็กเนสที่นอนบนพื้นต่ำหลับปุ๋ยอยู่ใกล้ๆกับอาเบลในทันที ก่อนจะบ่นถึงกลิ่นบุหรี่ที่ติดตัวจนต้องรีบไปอาบน้ำก่อนเข้านอน ระหว่างที่เธอกำลังอาบน้ำมีคนเปิดประตูเข้ามาตามด้วยเสียงชายยืนฉี่และแปรงฟันก็ดังขึ้น ซึ่งไม่สนเลยว่าใครกำลังอาบน้ำอยู่ ลูอิสกำลังคิดว่าน่าจะเป็นแพทริกผู้เป็นเจ้าของบ้านผู้ไร้ซึ่งมารยาทที่เพิ่งกลับมาพร้อมกับเธอ เธอยืนนิ่งรอจนกว่าแพทริกจะออกจากห้องน้ำไป แล้วจึงรีบอาบต่อ เมื่ออาบเสร็จก็รีบมานอนกับบิยอนที่นอนพักอยู่ ทั้งสองเกิดความต้องการเพราะดื่มไวน์ไปไม่น้อย จึงเริ่มสานสัมพันธ์กันขึ้น ขณะที่กำลังติดพันบิยอนสังเกตเห็นว่าแพทริกกำลังแอบมอง ตามด้วยเสียงเรียกของแอ็กเนสที่กำลังเคาะประตูเพื่อขอมานอนกับพ่อแม่ แต่ทั้งสองก็ปล่อยผ่านจนเสร็จสิ้น ก่อนจะเผลอหลับไป ลูอิสตื่นขึ้นมากลางดึกเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลูกของเธอมาเรียกระหว่างที่ติดพันอยู่กับบิยอน เธอจึงเดินไปดูลูกก่อนจะพบว่าหนูน้อยไม่ได้อยู่ในห้องของอาเบลแล้ว ลูอิสที่งัวเงียตาสว่างขึ้นมาทันทีเมื่อลูกหาย เธอค่อยๆย่างก้าวเข้าไปสำรวจแต่ละห้อง จนไปพบลูกสาวอยู่กับแพทริกและมารีนที่ห้องนอนของทั้งสอง เธอรีบเข้าไปช้อนอุ้มลูกน้อยออกมาเงียบๆและปลุกบิยอนขึ้นตอนกลางดึกเพื่อเก็บข้าวของ ทั้งสามพ่อแม่ลูกไม่รอช้า รีบจัดแจงสิ่งของจำเป็นขึ้นรถแบบไม่บอกลา ก่อนจะเคลื่อนรถออกมา ซึ่งมีสายตาเล็กๆของอาเบลเฝ้ามองดู เมื่อขับรถออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว จู่ๆลูอิสกับแอ็กเนสก็ทำท่าทีร้อนรนกับบางอย่างที่ขาดหาย จนบิยอนอดถามไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แอ็กเนสจึงบอกพ่อว่าตุ๊กตากระต่ายของเธอนั้นหายไป บิยอนจึงหยุดรถไปค้นดูที่กระเป๋าให้ แต่ก็ไม่พบ ลูอิสก็บอกให้แอ็กเนสนั้นตัดใจอย่าไปยึดติดกับสิ่งของ ถึงบ้านแล้วค่อยไปซื้อตัวใหม่ แต่แอ็กเนสไม่ยอม พร้อมกับยืนกรานจะเอาตุ๊กตาตัวเดิมเท่านั้น แล้วก็ร้องไห้ บิยอนพ่อผู้ใจดีครุ่นคิดอยู่สักครู่ก่อนจะกลับรถหวนกลับไปที่บ้านของแพทริกอีกครั้ง ตามด้วยเสียงขอบคุณของลูกสาวที่ซาบซึ้งในความอบอุ่นของพ่อผู้เป็นที่รัก เมื่อกลับมาถึงบ้านของแพทริกอีกครั้ง บิยอนตัดสินใจเข้าไปค้นหาตุ๊กตาเพียงคนเดียวแล้วจะกลับมา ลูอิสที่รออยู่ก็เริ่มเป็นห่วงก่อนจะได้ยินเสียงดีใจของแอ็กเนสที่เพิ่งจะเจอตุ๊กตาใต้หลืบเบาะใต้เท้าที่นั่งอยู่พร้อมกับรอยยิ้มแสนสุขที่ได้ของรักที่หายไปกลับมา ผิดกับลูอิสที่เหนื่อยหน่ายกับลูกสาวที่ขี้หลงขี้ลืมจนต้องแอบไปตามบิยอนกลับมาเพื่อไปจากที่นี่ เมื่อลูอิสเข้าไปตามบิยอนจนทั่วบ้าน ก็พบว่าฝั่งแพทริกนั้นจับได้แล้วว่าพวกเขาได้แอบจากไปโดยไม่บอกกล่าว ทั้งสองฝั่งจึงถกเถียงถึงเหตุผลของกันและกัน ทั้งเรื่องอาหารมังสวิรัติที่นอนลูกที่เล็กปูอยู่บนพื้นห้อง รวมไปถึงคืนที่เปิดเพลงในรถเสียงดัง และขับรถจนเกือบจะพากันไปชนต้นไม้ ระหว่างที่แพทริกเมาแล้วขับ มารินจึงรีบชี้แจงและขอโทษ แพทริกจึงขอโอกาสแก้ตัวพร้อมกับบอกว่าสัญญาว่าวันนี้จะมีเมนูและกิจกรรมพิเศษให้เพื่อไถ่โทษ และแน่นอนบิยอนผู้ใจดีก็โอเค ลูอิสกับมารินหวนกลับมาช่วยกันเก็บกวาดบริเวณบ้านกันอย่างเข้าใจ ส่วนแพทริกก็ขออนุญาตทุกครั้งก่อนจะเปิดเพลงในรถระหว่างที่มีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในรถ บิยอนก็บอกว่าได้สิไม่มีปัญหา จะเปิดดังเท่าไหร่ก็ได้ แพทริกจึงเปิดดนตรีจังหวะช้าๆให้บิยอนฟังไปด้วยกัน และพูดคุยไประหว่างเดินทางไปที่ต่างๆ บิยอนก็เผยชีวิตในเมืองที่จำเจของเขาให้แพทริกฟังจนหมดเปลือก แพทริกรับรู้ได้ทันทีว่าบิยอนนั้นอ่อนไหวและเก็บกดมานาน จึงพาไปยังพื้นที่พื้นที่หนึ่ง ซึ่งห่างไกลไร้ผู้คนและโล่งกว้าง จากนั้นก็เริ่มตะโกนเสียงดังเป็นตัวอย่างให้บิยอนดู ตามด้วยเสียงของบิยอนที่ตะเบงเสียงจนปากกว้าง เหมือนกำลังระบายความคับแค้นผ่านไปกับสายลมเพื่อปลดปล่อยทั้งสองทำมาด้วยกันเพื่อละลายพฤติกรรมของตนเอง ตามด้วยกิจกรรมภายในบ้าน ท่ามกลางสายตาของภรรยาที่สุขไปด้วย เมื่อเห็นสามีกำลังสนุกและผ่อนคลาย หลังจากเต็มอิ่มกับกิจกรรมบำบัดอารมณ์กันไปแล้ว ตามด้วยการช่วยกันทำมื้อพิเศษบนเคาน์เตอร์หั่นอาหาร แอกเนสรับรู้ได้ถึงความสุขจึงอยากจะชวนอาเบลมาเต้นให้กับแม่และมารินได้ดูเพื่ออวดท่าเต้นใหม่ แต่มารินนั้นเบรกเอาไว้ให้เด็กๆโชว์ในช่วงจิบกาแฟหลังมื้ออาหารน่าจะดีกว่า ลูอิสก็เห็นด้วยเพราะถ้าอิ่มอยู่แล้วไปเต้นก็คงจะไม่ดีกับร่างกายในเวลานั้น จู่ๆมารินก็เรียกแอกเนสมาใช้งานโดยไม่ได้ขอลูอิสผู้เป็นแม่ จนเธอเริ่มรู้สึกได้ว่าเริ่มมีการล้ำเส้นบางๆในการบงการกำลังเกิดขึ้น แต่ด้วยมารยาทลูอิสจึงกลบเกลื่อนด้วยการบอกให้แอกเนสโชว์ฝีมือในการจัดจานบนโต๊ะให้มารินได้ชม จังหวะนั้นลูอิสก็พลาดทำมีดโดนมือตัวเอง เพราะมัวแต่คุยจ้อจึงรีบเอามือไปจ่อกับก๊อกน้ำเพื่อล้างแผล แพทริกได้แต่ยืนมองจนบิยอนเผลอตั้งคำถามว่าทำไมไม่รีบดูเธอ คุณเป็นหมอทำไมไม่ดูแลคนไข้ แพทริกเลยรีบเข้าไปดูแผลที่มือของลูอิส แต่การกระทำนั้นบ่งบอกว่าแพทริกเป็นคนมือหนัก สังเกตจากเสียงเจ็บปวดของลูอิสที่ดังขึ้น เมื่อแพทริกเข้าไปช่วย ระหว่างนั้นจู่ๆแพทริกก็พูดขึ้นมาเฉยๆ ว่าความจริงแล้วเขานั้นไม่ได้เป็นหมอ ทั้งสองถึงกับเหวอจนเผลอยิ้มแห้งๆไปตามๆกัน บิยอนเลยถามต่อว่าแล้วคุณทำอะไรอยู่ในตอนนี้ มารินจึงเข้ามาแทรกและบอกว่าเขาโกหกเพราะอยากสร้างความประทับใจครั้งแรกเพื่อให้อีกครอบครัวอยากจะมาพักที่นี่กับเรา ส่วนแพทริกนั้นบอกว่าตอนนี้ผมตกงานก็อยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ สร้างความผิดหวังให้กับทั้งสองมากๆ จนลูอิสแทบจะลืมไปเลยว่าเธอถูกมีดบาดที่นิ้วก่อนหน้านี้ ระหว่างนั้นเอง มารินเริ่มออกคำสั่งกับแอกเนสที่กำลังช่วยจัดจานและโต๊ะอาหารอย่างเข้มงวด จนลูอิสเริ่มสังเกตเห็นการบงการที่ลูกเธอเป็นฝ่ายถูกกระทำอย่างเห็นได้ชัด การวางของผิดตำแหน่งกลายเป็นเรื่องใหญ่และเริ่มจริงจัง แต่ด้วยมารยาทที่เริ่มตอกย้ำทำให้ลูอิสต้องอดทนเก็บความรู้สึกเอาไว้ เมื่ออาหารมื้อล่าสุดพร้อมเสิร์ฟทั้งสองครอบครัวก็เข้ามารายล้อม มารินเริ่มจับผิดแอกเนสในทุกท่วงท่าของการรับประทานอาหารท่ามกลางสายตาของลูอิสที่แอบเฝ้ามองอยู่เงียบๆและเก็บอาการอีกครั้ง แต่เมื่อมารินยังไม่หยุดเจ้ากี้เจ้าการระหว่างที่แอกเนสกำลังหยิบจับช้อนบนโต๊ะอาหาร ลูอิสก็เริ่มประกาศทันทีว่าหยุดสั่งลูกฉันให้ทำโน่นทำนี่สักทีทั้งโต๊ะนั้นนิ่งเงียบไปชั่วขณะเพราะฟางเส้นสุดท้ายของลูอิสนั้นเหลือจะทนแล้ว ก่อนจะได้กินข้าวกันอย่างที่ควรจะเป็น จากนั้นถึงช่วงเวลากาแฟที่เด็กๆรอคอย สาวน้อยแอกเนสในชุดคาวบอยกับอาเบลก็เริ่มเฉิดฉายตามเสียงเพลง ระหว่างที่เต้นกันอยู่ จู่ๆแพทริกก็เริ่มไม่พอใจกับท่วงท่าของอาเบลขึ้นมา จนทำให้บรรยากาศความสนุกสนาน กลายเป็นความจริงจังขึ้นมาจนปกคลุมไปทั่วทั้งห้อง บียอนเริ่มเห็นความผิดปกติ ที่แพทริกกำลังบีบบังคับลูกของตัวเอง การสอนที่ออกไปทางบังคับเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนแอกเนสที่อยากจะเต้น ตอนนี้เริ่มไม่มีกระจิตกระใจแม้แต่จะฟังเพลง ก่อนจะจำใจเต้นอีกรอบ เพื่อให้อาเบลได้เต้นตามอย่างถูกต้อง แต่ครั้งนี้แพทริกฉุนขาดอย่างเห็นได้ชัด รอบๆบริเวณเต็มไปด้วยความตึงเครียดไร้ซึ่งความอบอุ่นและความสนุกสนานแอกเนสยุติการเต้นอีกครั้งบียอนสังเกตเห็นได้จนเสียงกระซิกร้องไห้ของอาเบลค่อยๆดังขึ้นบียอนรับไม่ได้ที่เห็นแพทริกบังคับจิตใจลูกจนหมดสนุกทั้งสองเถียงกันจนลูอิสโมโหจนต้องปลีกตัวออกไปจากที่นี่อารมณ์ดีๆที่เคยมีหดหายกลายเป็นความรู้สึกเดือดดาลจนไม่อยากเข้าใกล้แม้แต่คนที่ตัวเองรู้จักคืนนั้นทั้งสองเตรียมตัวนอนกันแบบกร่อยๆจนแทบไม่พูดไม่จากันทั้งพ่อทั้งแม่และลูกก่อนบียอนจะเข้าไปแปรงฟันก่อนเข้านอนเหมือนวันปกติที่เคยทำจู่ๆแพทริกก็เปิดประตูเข้ามาฉี่แบบหน้าตาเฉยพร้อมกับกระพริบตาให้กับแพทริกที่กำลังแปรงฟันอยู่ก่อนจะเดินออกไปจากห้องน้ำคืนนั้นเสียงของอาเบลที่ร้องไห้อยู่คนเดียวได้ดังขึ้นเป็นระยะบียอนที่นอนไม่หลับจึงแอบสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นตามด้วยเสียงของแพทริกที่กำลังดุลูกตัวเองในเวลาต่อมาเสียงแปลกๆต่างๆนานาดังขึ้นจนทั่วบ้านจนบียอนต้องออกไปสำรวจดูรอบๆเมื่อเขาลงมาด้านล่างเผยให้เห็นว่าด้านนอกบ้านมีแพทริกกำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ไกลๆแต่บียอนนั้นไม่เห็นเขาได้ยินเสียงโทรทัศน์ที่เปิดทิ้งไว้เสียงดังจนลั่นบ้านจึงเดินเข้าไปปิดด้วยความสงสัยพอปิดโทรทัศน์ก็มีเสียงอื่นดังมาจากในครัวเขาก็เดินตามเสียงไปแล้วก็ปิดมันอีกเมื่อบียอนเงยหน้าขึ้นมาองศานั้นเผยให้เห็นประตูห้องเก็บของตรงข้ามกับบ้านนั้นได้เปิดออกด้วยแรงลมพัดเขาเดินตรงเข้าไปดูจนได้รู้ว่ามันคือห้องสะสมอุปกรณ์เดินทางและสิ่งของเพื่อการท่องเที่ยวแล้วทำไมมันมารวมกันที่นี่ล่ะความสงสัยพาเขาเข้าไปสำรวจจนหยั่งลึกที่ห้องใต้หลังคามีภาพถ่ายมากมายอาเบลคือหนึ่งในนั้นของรูปถ่ายมากมายของครอบครัวก่อนหน้านี้ทุกภาพมีใบหน้าของแพทริกและมารีนยืนรวมในภาพทุกใบต่างกันกับลูกๆที่ยืนอยู่ใกล้ๆทุกคนจะสลับสับเปลี่ยนกันใหม่แบบไม่ซ้ำหน้าระหว่างที่เริ่มเข้าใจในที่มาของอาเบลแล้วบียอนก็เดินย้อนออกมาและพบว่าห้องที่เขาเคยไปแช่น้ำนั้นเปิดอยู่จึงเข้าไปตรวจดูทุกอย่างฟ้องไปทางเดียวกันว่าแพทริกได้จัดการกับเสียงร้องของอาเบลให้สงบลงด้วยวิธีใด คืนนั้นบียอนกลับกลายเป็นคนปลุกลูอิสกับแอกเนสอย่างเงียบๆทุกอย่างต้องเงียบและรวดเร็วให้มากที่สุดทั้งสามขับรถฝ่าความมืดซึ่งมีแต่บียอนเท่านั้นที่รู้เหตุผลของการจากแบบไม่ลาในครั้งนี้เขานั้นหวาดระแวงทุกวินาทีเมื่อมีรถขับตามหลังระหว่างที่ขับรถอยู่เขาแวะเติมน้ำมันอย่างใจเย็นก่อนจะสังเกตเห็นรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ในความมืดแล้วก็ขับผ่านรถคันนั้นไปจู่ๆเขาก็รู้สึกได้ว่ามีรถปริศนาขับตามมาจึงหักพวงมาลัยเข้าทางขวาออกนอกเส้นทางถนนอย่างกระทันหันโชคไม่ดีที่รถนั้นติดหล่มไปต่อไม่ได้ลูอิสที่เพิ่งตื่นก็รับรู้ได้ถึงการไม่มีสัญญาณของโทรศัพท์ในย่านชนบทบียอนจึงอาสาไปหาเครื่องมือจากบ้านอื่นมาช่วยแล้วให้ทั้งสองรออยู่ในรถก่อนก่อนจะเดินทางไปตามแสงไฟใกล้ๆกับบริเวณที่รถของเขานั้นจอดอยู่ทุกอย่างอยู่ในสายตาของแพทริกที่แอบตามบียอนก็พยายามหาหนทางเพื่อเอารถที่ติดหล่มออกจากหลุมให้ได้แต่เมื่อไปถึงกลับพบแต่บ้านเงียบๆที่ติดเครื่องปั่นไฟเอาไว้และไร้ผู้คนจนต้องหวนกลับมาหาลูกและภรรยาเพื่อตั้งหลักคิดหาทางใหม่แต่เมื่อมาถึงทั้งสองก็ได้หายไปแล้วบียอนเลยออกเดินทางตามหาไปบนท้องถนนอย่างไร้จุดหมายเขาเริ่มหลงทางเหนื่อยล้าและอ่อนแอแต่ก็ยังคงตะโกนหาภรรยาและลูกท่ามกลางความมืดและไร้หนทางระหว่างนั้นเองแสงเล็กๆของรถคันหนึ่งก็สว่างขึ้น มันคือรถของแพทริกและมารินเพื่อนชาวต่างชาติที่ชักชวนให้เขามาท่องเที่ยวที่บ้านย่านชนบทแห่งนี้ ลูอิสที่ไม่รู้ความโหดร้ายของแพทริกกำลังขอบคุณมารินด้วยความซาบซึ้งที่ช่วยลูกและแวะมารับสามีของเธอส่วนด้านบิยอนนั้นรับรู้ได้แล้วว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับมัจจุราชในคราบของเพื่อนต่างชาติแถบชุมชนกันดารอย่างไร้หนทางจะหนีอยู่บิยอนร้องขอชีวิตด้วยความกลัวแพทริกจึงปลอบเขาว่าเขาจะไม่ทำอะไรหากบิยอนทำตามที่เขาบอกท่ามกลางความมืดมิดกับห้าชีวิตในยามวิกาลจู่ๆลูอิสก็เข้ามาสอบถามสามีจากเบาะหลังว่าเหนื่อยไหมเนื้อตัวมอมแมมหมดเลยถ้าถึงบ้านเราไปอาบน้ำกันนะจู่ๆแพทริกก็หันไปบอกลูอิสด้วยความรำคาญว่าหุบปากนะก่อนจะจอดรถไปยิงกระต่ายข้างทางแต่มีกุญแจคารถอยู่วัดใจบิยอนที่นั่งในรถว่าจะหลบหนีหรืออยู่ต่อบิยอนก็ลังเลมองจ้องไปที่เบ้ากุญแจแต่สุดท้ายก็ได้แค่ฝันจนแพทริกกลับมาขึ้นรถแล้วขับต่อแอกเนสรู้สึกได้ถึงความไม่ปลอดภัยจึงเริ่มงอแงอยากกลับบ้านสร้างความรำคาญให้กับแพทริกที่เริ่มก้าวร้าวและเปลี่ยนไปแพทริกบอกให้แอกเนสนั้นหยุดส่งเสียงดังจนลูอิสที่ไม่รู้สถานการณ์จึงถามย้อนว่าคุณพูดอะไรกับลูกสาวของฉันนะจากนั้นแพทริกก็จอดรถตามด้วยแสงสว่างจากรถอีกคันที่จอดอยู่ไกลๆมันคือแผนการใหม่ที่ไม่มีใครรู้มาก่อนนอกจากเขาบิยอนรีบถามด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเผยให้เห็นพี่เลี้ยงชาวอินเดียที่เคยดูแลอาเบลกับแอกเนสในคืนก่อนๆได้อย่างชัดเจนแอกเนสรับรู้ได้ถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึงจึงกอดแม่เอาไว้แน่นก่อนจะถูกแพทริกขู่ลูอิสให้ปล่อยเด็กออกมาเดี๋ยวนี้บิยอนรับไม่ได้ที่แพทริกเริ่มข่มขู่และไม่ให้เกียรติเธอจึงตำหนิแพทริกแพทริกจึงลงมือกับบิยอนจนนั่งนิ่งลูอิสนั้นเริ่มเห็นชะตากรรมของเธอและลูกจึงเริ่มคิดหาหนทางที่จะหนีแต่ก็สายไปแล้วกว่าจะรู้ตัวอีกทีทุกอย่างก็อยู่ในแผนการของมารินหมดแล้วมูฮัจิตเดินเข้ามาเปิดประตูเพื่อแยกสองแม่ลูกออกจากกันก่อนจะนัวเนียกันอยู่ในรถทั้งฝ่ายแพทริกเบาะหน้ากับฝ่ายมารินลูอิสยื้อแย่งกันอยู่เบาะหลังฝั่งแพทริกกับมารินเริ่มจัดการกับลิ้นของแอกเนสเหมือนทำกับอาเบลต่อหน้าต่อตาของลูอิสที่ถูกมูฮัจิตเหนี่ยวรั้งเอาไว้เมื่อจัดการแอกเนสสำเร็จ มูฮัจิตก็คว้าตัวของแอกเนสไปก่อนตัวจะเลือนหายกลืนไปกับความมืดทิ้งลูอิสกับบิยอนให้ติดอยู่ในรถกับแพทริกและมารินอย่างไม่รู้ชะตากรรมแล้วแพทริกก็เคลื่อนรถออกไปท่ามกลางความบ้าคลั่งของลูอิสที่กำลังระเบิดอารมณ์ออกมาอย่างหมดหวังบิยอนที่หมดสภาพก็ได้แต่นั่งนิ่งเหมือนจะรับรู้ได้ถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเองแล้วรถก็มาถึงจุดที่มีพื้นที่กว้างและคุ้นตาไม่น้อยสำหรับบิยอนเพราะเป็นพื้นที่ที่เขาเคยตะโกนเพื่อปลดปล่อยกับแพทริกนั่นเองทั้งสองถูกสั่งให้ถอดเสื้อผ้าแววตาของแพทริกกำลังบ่งบอกกับทั้งสองว่าเขากำลังจริงจังเสียงเน้นย้ำให้ทำตามคำสั่ง จนบิยอนและลูอิสถึงกับสะดุ้งลูอิสนิ่งไปสักพักก่อนจะเริ่มนำเสื้อผ้าออก อย่างที่แพทริกต้องการ เหมือนเธอกำลังยอมรับในชะตากรรมท่ามกลางสายตาเยาะเย้ยของมารินที่กำลังเฝ้าดู เมื่อบนร่างกายไร้ซึ่งเครื่องนุ่งห่มเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสองถูกต้อนให้ลงไปด้านล่าง ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเหน็บไม่มีอะไรให้เอื้อนเอ่ย ไม่มีอะไรให้พูดนอกจากคำบอกลา ทั้งสองกอดกันเพื่อปลอบประโลมในวาระสุดท้าย แล้วแพทริกก็ส่งต่อความเจ็บปวดด้วยก้อนหินก่อนแล้วก่อนเล่า จนทั้งสองแน่นิ่งไป พร้อมกับก้อนหินก้อนสุดท้ายที่ลอยผ่านความมืด เพื่อพรากลมหายใจสุดท้ายให้หยุดลง ทั้งสองยืนชมผลงานจากฝีมือตัวเองอย่างเย็นชา เผยให้เห็นว่าจิตใจของคนแปลกหน้านั้น อย่างลึกได้ถึงขนาดไหน กี่ครอบครัวแล้วที่ถูกทั้งสองคัดสรรในระหว่างพักผ่อนในวันหยุดสุดแสนจะเรียบง่าย การเดินทางของครอบครัวแปลกหน้ายังคงดำเนินต่อไป และรอให้พบเจอลูกรักคนใหม่ ที่ไร้เสียงตอบโต้ใด ๆ ในวันพักร้อนของคุณ เป็นยังไงกันบ้าง กับเรื่องราวของกลุ่มคนที่เต็มไปด้วยฉากหน้าที่แสนดี ที่คอยชักชวนครอบครัวมารยาทดีไปพักผ่อนที่บ้านของตัวเอง แบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อจุดประสงค์ที่แสนจะมืดดำ ก่อนจากกัน ขอฝากข้อความสั้นๆไว้มาณที่นี้ด้วยประโยคที่ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการสปอยจนจบในครั้งนี้ ยังไงแอดขอตัวลาไปก่อน วันนี้สายันสวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ